สวัสดีครับพบกับกอล์ฟพิพัฒน์อีกแล้วนะครับ ทาง showroom onair นะครับ วันนี้กอล์ฟก็พามาเที่ยวชมงานมอเตอร์โชว์นะครับ ครั้งที่ 21 ครับ จัดที่เมืองทองธานีนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอเปิด คลิป รถยนต์ไฮไลท์เด็ดของงานมอเตอร์โชว์นะครับ ด้วยบูธของ BMW และ Mini Cooper นะครับ กับเจ้าคันนี้เลยครับ Mini Cooper Countryman ปี 2021 LCI ครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ อย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของ ไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายครับรบกวนกล้องซูมที่ไฟหน้านิดนึงนะครับ ไฟหน้าตัวใหม่เนี่ยจะเป็น LED ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็อยากจะให้โฟกัสที่ตัวของวงที่ล้อมรอบไฟหน้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยพอเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากไฟ LED ธรรมดาเนี่ยเป็นไฟเลี้ยวครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ แล้วเราก็จะไปต่อกันที่ตัวของไฟท้ายครับ ไฟท้ายตัวนี้จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือจากตัวก่อนเนี่ยจะเป็นแค่ไฟท้ายมินิธรรมดา แต่ตัวเนี้ยจะเป็นลายที่เรียกว่า Union Jack นะครับ อยากให้ซูมใกล้ๆนิดนึงครับ ให้เห็นถึงความสวยงามของลายธงชาติอังกฤษนะครับ ครับ และนี่ก็คือว่าในเรื่องของภายนอกนะครับแล้วเดี๋ยวก๊อฟจะพาไปชมภายในต่อครับ ครับ แล้วเราก็มาอยู่กันที่ภายในของ Mini Cooper Countryman LCI ปี 2021 นะครับ สองสิ่งเลยที่ถือว่าจะเป็น big change สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็คือตัวของจอแสดงผลเรือนไมล์นะครับ แล้วก็เป็นตัวของระบบ infotainment system ครับ อยากให้กล้องซูมเข้ามาใกล้ๆนิดนึงครับ คือตัวจอเนี่ยมันยังเป็นจอเดิม แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนในเรื่องของปุ่มนะครับ ซึ่งถ้าสมมติเป็นปุ่มรุ่นเก่าเนี่ย มันจะเป็นปุ่มที่เป็นปุ่มให้เห็นออกมาเลยว่าเป็นปุ่ม แต่อันเนี้ยมันจะเป็นปุ่มที่ฝังอยู่ในจอ ก็คือว่าเราแค่สัมผัสเบาๆ สัมผัสเบาๆ แบบว่าไม่ต้อง เรียกอะไรไม่ต้องกดลงไปจริงๆคือแค่สัมผัสเฉยๆก็คือเป็นการสั่งงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาต่อกันที่ตัวของจอเรือนไมล์ครับ จอเรือนไมล์ตัวนี้ก็คือจะ เปลี่ยนไปหมดเลย เป็นเหมือนเจ้าตัว Mini Cooper ที่เป็นตัวไฟฟ้าครับ ก็คือจะแสดงผลทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมดเลยครับ แล้วขอเจาะลึกไปที่ตัวของ Infotainment System นิดนึงนะครับ เทคโนโลยีเสียงของรถคันนี้เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยี Harman Kardon ทั้งคันเลยนะครับ ซึ่งให้ลำโพงมาเยอะพอสมควรเลยครับ ก็คือจะมีตรงนี้ มีตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังด้วยนะครับ ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าชอบมากๆ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Mini Cooper เลยเนี่ย ก็คือตัวของ Paddle Shift ครับ ซึ่งเขาทำลายมาน่ารักมากครับ อยากให้กล้องเข้ามาดูใกล้ๆครับ เนี่ยครับแล้วแท่งเขาจะยาวตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับเวลากดก็คือกดแค่ตรงกดจากตรงนี้ก็ได้เลย เนี่ยครับใช่ น่ารักมากครับ เป็นเหมือนแบบของเล่นเด็กๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ โอเค ส่วนอื่นภายรถเนี่ยถือว่ายัง เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเกือบทุกอย่างเลย แต่ว่าคือก็จะเปลี่ยนกิมมิคเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าถามส่วนตัวก๊อฟเนี่ยก๊อฟว่ามัน น่าสนใจนะครับ คือ Mini Cooper เนี่ยโดยพื้นฐานมันแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นรถที่ขายเทคโนโลยีหรือขายนวัตกรรมอะไรที่เป็นแปลกใหม่มาก แต่ว่าเขาจะเน้นขายในเรื่องของสไตล์แล้วก็ความ luxury แล้วก็คือก็รู้สึกว่าถ้าใครที่ชอบมินิอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องคิดมากอะครับ ก็คือซื้อได้เลย เพราะว่า ในมินิหนึ่งคันเนี่ยมันมีความเป็น Mini Cooper เนี่ยชัดเจนมากๆในทุกส่วนอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของจอกลาง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนของแผงควบคุมตรงนี้ครับ ซึ่งเนี่ยมันก็จะมีแค่มินิเจ้าเดียวแหละที่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค แล้วเราก็มาอยู่กันที่ไฮไลท์ต่อไปของบูธ BMW และ Mini Cooper นะครับ นั่นก็คือ BMW Series 3 นะครับ Long Wheelbase ครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ราคาอยู่ที่ 2.9 ล้านครับ อยากจะให้ดูที่ลายล้อนิดนึงครับ เพราะว่าลายล้อเนี่ยถือว่าเป็นลายล้อใหม่เลย เป็นลายล้อ M Sport ครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวดีเซลที่ขายอยู่ในบ้านเรานะตอนนี้นะครับ ครับ แล้วก็มาต่อกันที่ตัวของ propulsion รถคันนี้นะครับ ซึ่งถ้าสังเกตได้ง่าย ๆ เลยเนี่ย ประตูหลังจะยาวขึ้นนะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นลงนะครับ แล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ครับ ครับ โดยข้างนอกสิ่งที่สามารถสังเกตได้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือด้วยตัวของล้อรถนะครับ แล้วก็ประตูหลังครับ ซึ่งจะมีความยาวมากขึ้นครับ สวัสดีครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ภายในของเจ้า BMW 3 Series นะครับ ซึ่งเป็นตัว Long Wheelbase นะครับสำหรับราคาตัวนี้นะครับ ถือว่าพิเศษมากๆครับ เพราะอยู่เพียงแค่ 2.9 ล้านบาทเท่านั้นครับ ถามว่าเจ้าตัว Long Wheelbase เนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงกับตัว Series 3 ธรรมดาบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของไซส์ความยาวของตัวรถครับ ซึ่งยาวมากขึ้นนะครับ อยากจะให้กล้องเนี่ยครับ แพนมาข้างหลังนิดนึงเพื่อให้ดูความกว้างขวางของห้องโดยสารครับ คืออย่างโดยส่วนตัวก๊อฟเนี่ยเคยใช้ซีรีส์3มาก่อน แล้วก็ ประสบปัญหามากครับว่าเพราะเป็นคนตัวสูงแล้วก็เป็นคนขายาว ฉะนั้นเนี่ยเวลานั่งหลังเนี่ยขาก็จะติดไปหมดเลย แต่ว่าพอตัวใหม่เนี่ย Long Wheelbase มา ที่วางขาเนี่ยครับเยอะขึ้นมากเลยครับ แล้วก็สามารถเอาขาสอดเข้าไปที่ใต้เบาะได้ด้วยครับ รวมถึงก็มีการ trim การตกแต่งเข้ามาเพิ่มเติมครับ เช่นมีไฟเข้ามาให้นะครับ แล้วก็อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะมีซันรูฟมาให้ด้วย อยากจะบอกถึงความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของตัว Long Wheelbase เนี่ยก็คือว่า BMW เนี่ยไม่ได้ทำรถ เครื่อง เบนซิน pure มาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นณปัจจุบันเนี่ยจะมีแต่เครื่องเบนซินที่เป็นไฮบริดนะครับ หรือไม่ก็เป็นเครื่องดีเซลดีเซลล้วนเลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะ ยังไงดีอะถือว่า option ในการเลือกซื้อมันน้อยครับ แต่พอตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องเบนซิน pure เลย คือไม่ได้เป็นเครื่องไฮบริดเป็นเครื่องเบนซิน ก็จะนึกถึงตัวซีรีส์3ตัวเก่าอะไรครับ ที่จะมีเครื่องเบนซินล้วนมาให้ ก็คือจะได้เรื่องของสมรรถนะครับ แล้วก็ ตัดความยุ่งยากไปที่ต้องคอยมาชาร์จแบตเตอรี่ตลอดเวลาใช่ครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของซันรูฟที่ให้มา หรือว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขึ้น หรือว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ที่มีตัวเลือกให้มากขึ้น แล้วก็ขับขี่สนุกสนานแน่นอนครับ